สวัสดีค่ะ คุณครูชลิต ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์น้อยดี จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก เรื่องที่ได้ทำการค้นคว้ามาเรื่องอัลกุรอานและ อัลเลาะห์ศักราชค่ะ ค่ะสำหรับในหัวข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่อง คัมภีร์อัลกุรอานค่ะ และส่วนที่มาของคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ก็คือฮัลลอฮ์เนี่ยทรงมอบคัมภีร์อัลกุรอานให้แก่นบี มูฮัมหมัด ซึ่งชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นนบีคนสุดท้ายค่ะ ส่วนคัมภีร์นี้นะคะจะเป็นคัมภีร์สุดท้ายที่พระเจ้าเนี่ยจะทรงมอบให้แก่มนุษย์ค่ะ หลังจากนี้นะคะจะไม่มีคัมภีร์ใดๆจากพระเจ้าอีกแล้วค่ะ ส่วนภาษาใน อัลกุรอานนะคะมาจากภาษาอาหรับซึ่งเป็นภาษาของนบีมูฮัมหมัดค่ะ แล้วก็อัลกุรอานเนี่ยถูกประทานมาเพื่อยกเลิกคัมภีร์เก่าๆค่ะ ส่วนคำว่าอัลกุรอานเนี่ยมาจากรากศัพท์ของภาษาอาหรับที่แปลว่าการรวบรวมนั่นเองค่ะ ค่ะ การศรัทธาใน อัลกุรอานทั้งเล่มนะคะ เป็นหลักการศรัทธาหนึ่งของชาวมุสลิมค่ะ หากศรัทธาแค่เพียงบางส่วนหรือไม่ศรัทธาเนี่ย จะทำให้ไม่สามารถเป็นชาวมุสลิมได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทำให้ไม่มีการสังคายนาเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเสียชีวิตจนถึงปัจจุบัน และท่านอัลลอฮ์ด้วยประสงค์ของท่านอัลลอฮ์นะคะทำให้ภาษาอาหรับเนี่ยเป็นภาษาโบราณภาษาเดียวที่ทำให้ภาษานี้ยังมีชีวิตจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะ ส่วนเนื้อหาในคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นบทเรียกว่าซูเราะห์ค่ะ โดยทั้งบทนะคะจะมี หนึ่งร้อยสิบสี่ ซูเราะห์และแบ่งได้เป็นวรรคสั้นวรรคยาวเรียกว่าอายะห์ค่ะ อายะห์นะคะแปลว่าสัญลักษณ์ค่ะ ซึ่งอัลกุรอานมีอายะห์ทั้งหมด หกพันสองร้อยสามสิบหก อายะห์ค่ะ เนื้อหาในคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ แบ่งเป็นสามหมวดคือ หนึ่ง นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การศรัทธาต่ออัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้าความเร้นลับที่อยู่ในและนอกกาลเทศะค่ะ หมวดที่สองนะคะ คือพงศาวดารของประเทศชาติก่อนอิสลาม และการพยากรณ์สำหรับอนาคตค่ะ ส่วนหมวดที่สามนะคะ จะเป็นนิติบัญญัติสำหรับมนุษย์ที่จะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ ลักษณะพิเศษของคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นคัมภีร์ที่ประเสริฐสูงสุดที่อัลเลาะห์ได้ทรงประทานลงมาให้ค่ะ สอง นะคะ เป็นคัมภีร์สุดท้ายที่อัลเลาะห์ได้ทรงประทานลงมาค่ะ สาม นะคะ คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยได้ยกเลิกสัญญาบัตรต่างๆที่อัลเลาะห์เคยประทานลงมาค่ะ สี่ นะคะ สุดท้ายก็คือคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจะอยู่ถึงวันกิยามะห์โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ซึ่งวันกิยามะห์นะคะ ก็คือเป็นวันที่ชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นวันสิ้นโลกนั่นเองค่ะ ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ อัลเลาะห์ศักราชค่ะ ปีฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยจะเป็นปีที่นับตามจันทรคติค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากปฏิทินสากลก็ตรงที่ว่า เลาะศักราชเนี่ยจะมีเดือนแค่จะมีเดือนที่มี ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ ค่ะ จะไม่มีเดือนที่มี ยี่สิบแปด กับ สามสิบเอ็ด วันค่ะ ทำให้นะคะ ในหนึ่งในการครบรอบหนึ่งปีเนี่ยจะทำให้มีจำนวนน้อยกว่า ปฏิทินสากลประมาณ สิบ วันค่ะ จะทำให้ในวันปีไหนปีใหม่นะคะ จะมีการล่นเร็วขึ้นประมาณ สิบ วันทุกปีค่ะ ที่มาของฮิจเราะห์ศักราชนะคะ ฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยใช้ ตัวย่อก็คือฮจุดสจุดนั่นเองค่ะ ส่วนฮิจเราะห์นะคะ แปลว่าการอพยพ คือการอพยพของท่านนบีมูฮัมมัดจากเมืองมักกะส่วนเมืองมะดีนะห์นั่นเองค่ะ โดยหลังจากที่นั้นท่านนบีเสียชีวิตเนี่ย ผู้ปกครองคนที่สองของชาวมุสลิมเนี่ยได้มีการปรึกษากันว่าชาวมุสลิมนะคะ ควรมีการ ควรมีการนับศักราช ใช้เหมือนของชาวคริสต์ค่ะ โดยนะคะจะเริ่มนับจากปีศักราชอิสลาม ตั้งแต่ปีที่ท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยและบรรดามุสลิมเนี่ยได้มีการอพยพย้ายจากเมืองมักกะสู่เมืองมะดีนะห์ค่ะ จึง เอาการวันอพยพเนี่ยเริ่มเป็นการนับศักราชตั้งแต่นั้นมาค่ะ ส่วนวันปีใหม่ของอิสลามนะคะจะตรงกับวันที่หนึ่งมุฮัมรอ คือวันเริ่มศักราชใหม่ของอิสลามค่ะ ส่วนวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ